ผู้หญิงทุกคนอยากรู้
อ๋อครับ
เพราะว่าเป็นช่วงที่หลายคนอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของอิฐ
ครับ
ได้เป็นอิฐทุกวันนี้เนี่ย เริ่มจากอะไรครับ
ก็เริ่มจากพ่อแม่รู้จักกันก่อนนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นพ่อก็
ตอนไหนเอาตอนไหนเอาตอนนั้นอะ
<laughs> พี่คิดว่าเราไกลไปนะเราเริ่มใกล้ๆก็ได้นะ
เอาตอนนั้นเลยดีกว่าไหมถ้าเล่นอย่างเงี้ย ไม่มันยังไงครับหันเหเข้ามาในวงการบันเทิงไงฮะ
คือตอนแรกอิฐทำงานธนาคารมาก่อนใช่ไหมครับแล้วคือเราก็ได้ติดตามรายการมานานแล้วล่ะสำหรับTrue Academy Fantasia
ครับผม
ครับก็รู้จักมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วได้ดูมาเรื่อยแล้วก็อยากเป็นนักร้องพี่คือมัน
นี่คือความใฝ่ฝันสูงสุดเลย
ใฝ่ฝันมานานครับเพราะว่าโอเคไม่ว่าจะทำงานอะไรมันก็ตามก็อยากเป็นนักร้องไอดอลของอิฐคือใครใช่ไหมพี่
ไอดอลคือ ไอดอล
เด็กๆชอบพี่เบิร์ดมาก
ธงชัยแมคอินไตย์
แน่นอนครับ
ร้องให้ฟังหน่อยดิสักหนึ่ง
ว้าย
เพลงอะไรที่คิดว่าตัวเองแม่นๆตอนที่ไป เขาเรียกว่าออดิชั่นใช่ไหม
ออดิชั่นครับ
ใช้เพลงพี่เบิร์ดป่ะ
ไม่ได้ใช้ครับแต่ว่ามีโอกาสได้ร้องเพลงพี่เบิร์ดทีหนึ่งตอนงานแถลงข่าว
เอาเหรอ ในบนคอนเสิร์ต เอาเหรอเพลงอะไรเพลงอะไร
ทำไมต้องเธอครับ
โอ้ยเพลงโปรดผมด้วยสักนิดนึงเอาท่อนฮุกนิดนึง
โรแมนติกนิดนะ เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไปเคลิ้มจะ
โอ้โหเสียงเขามี
ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคยอะไรอย่างนี้
เพราะมากเพราะมากขอบคุณมากขอบคุณมากพี่เบิร์ดคือไอดอล
คร่าวๆแล้วกัน ใช่
นะครับแล้วเสร็จปุ๊บยังไงฮะ
ก็เลยิ
เก ดอะไรขึ้นมาที่ว่าเฮ้ย ต้อง True Academy Fantasia
ชอบรูปแบบรายการครับเพราะว่าพอได้ติด